Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมะลิพรหมบุตร ได้รับเกียรติมาเป็นวิทยากร การทำผลิตภัณฑ์จากใบตาล นำโดยท่านผอ.มัจฉาเมคาและ คุณครูกศนระดับตำบลสองท่าน ขั้นตอนการนำตาลมานะคะ ขั้นตอนการย้อมค่ะนำตาลมาก่อนตากแดดให้แห้ง หนึ่งวัน แล้วก็นำตาลมาขีดนะคะ ขีดเป็นเส้นค่ะ เป็นเส้น เป็นเส้นแล้วก็ย้อมค่ะนำไปแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือหนึ่งคืน แล้วก็ย้อมค่ะ ย้อมให้เป็นสีนะคะ สีสวยงามแบบสีธรรมชาติ อย่างนี้นะคะ แล้วก็นำมาถักค่ะ นี่ถักถักเป็นลายนะคะ อันนี้ลายลายสองนะคะ เนี่ยหมวกนี่ลายสองค่ะ ถักเจ็ดเส้นนะคะ ตัวนี้เจ็ดเส้นค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ลายดอกพิกุลลายเล็กๆ นี่เป็นลายทำหมวกเล็กๆก็ได้นะคะ ลายสี่เส้นนะคะ ตัวนี้ใช้สี่เส้นค่ะ ก็มีอีก ลายหกเส้นนะคะ ที่ที่ที่ทำได้นะคะ เราทำได้หลายอย่างนะคะ เช่น เนี่ยก็ทำได้ค่ะ หลังจากนั้นเราทำเสร็จแล้ว
ไปแล้ว
นำไปเย็บ
ไปเย็บไปเย็บ
แล้วก็นำมาเย็บนะคะ
อ่ะคุณแอนแล้วค่ะ
ขั้นตอนการเย็บนะคะ ขั้นตอนการเย็บค่ะนี่ค่ะนำนำมาเย็บค่ะ ได้ประมาณสิบสองเมตรนะคะหกหกวาค่ะ ภาษาบ้านเราเรียกหกวาค่ะ อันนี้ลายหกนะคะเนี่ย เย็บขั้นตอนการเย็บ นี่ค่ะ
เฮ้ย
ครับสองนิ้วค่ะสองนิ้วขนาดเย็บนี่สองนิ้ว
ตรงนี้ต้องสตาระวังเลยค่ะ
อืม อันนี้ต้องค่อยๆเย็บค่ะ เพราะว่ามัน เหนียว สำหรับผลิตภัณฑ์นะคะใบตาลทำได้เช่น หลายอย่างนี่หมวกนะคะยกตัวอย่างเช่นหมวกนะคะ แล้วก็ทำอีกหลายลายนะคะเนี่ยสีลายแตกต่าง
ลายหกลายหยังก็ว่าไปดิ
ลายหกหกเส้นนะคะตัวนี้หกเส้นค่ะ แล้วก็ทำเป็นโมบายหมวกเล็กๆนี่ค่ะก็ได้ค่ะใส่พวงกุญแจหรือทำเป็นของชำร่วยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำพาร์ทค่ะเนี่ยมีพาร์ทนะคะ ขั้นตอนการแรกนะที่แรกนะคะก็ไม่ได้ย้อมค่ะพอเรานึกได้เราอยากให้มันสวยงามเราก็ทำหลากหลายย้อมสีโดยการย้อมสีนะคะ เราจะย้อมสีให้สวยงามค่ะ
เอานิ้วมือซัดมันพง
แล้วก็ทำที่รองนั่งเป็น
เหลืออีกว่า
เป็นศาสตร์หรือเสื่อนะคะ
สี่ว่าห้าว่าหกว่าอีกสอง
รองนั่งเวลาปฏิบัติธรรมนี่ค่ะ
สีมันพอแล้วบานกระทานขาวไปอีก
ก็นั่งได้เราจะทำเป็นที่รองจานอีกทีหนึ่งนะคะ
สองว่าสองว่า
ลายแตกต่าง
แล้วก็หัว
ค่ะรองจานนะคะนี่ที่รองจานค่ะ เราทำได้หลายอย่างจะรองแก้วรองจานก็ได้
ใส่บ่ต้องแทง
นะคะ สำหรับหมวกเราก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะขนาดที่ทำเนี่ยให้สวยงามนี่โดยการผ่านไม่ต้องย้อมนะคะไม่ต้องย้อมเลยสีธรรมชาติค่ะ อันนี้ เราทำเป็น กลุ่มที่มาเรียนใหม่นะคะเราเพิ่ม การย้อม ผลิตภัณฑ์จากวัสดุจากหมู่บ้านของเรานะคะที่ใช้ไม้นะคะใบไม้ย้อมอะค่ะ ย้อมใบไม้แล้วก็น้ำสนิมเราเติมเข้าไปนะคะขั้นตอนการย้อมมันมันจะยากหน่อยแต่มันหาได้ในหมู่บ้านของเรานะคะ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเช่นใบไม้นี่ไม่ได้ซื้ออยู่แล้วค่ะ